สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชก ในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไป วิเคราะห์คู่มวยในศึก ONE ลุมพินี 92 ซึ่งชกกันในวัน ศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ณ สนามมวยเวทีลุมพินีกรุงเทพ พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์จะชกกับเอกอร์ บีเกรฟ นักชกชาวรัสเซียในรุ่นเวนเตอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ไปดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนครับ พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ยอดมวย 3 พ.ศ. มีส่วนสูง 5 ฟุต 8 นิ้ว 175 เซนติเมตร อายุ 28 ปี มาดูสถิติการชก 6 ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยกมาซาฮิเดะ คูโด แพ้คะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยก ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยกแดเนียล ฟูแอตัส ชนะน็อกเอายก 2 ซาวาร์ไมเคิล วันไฟท์ไนท์ 1 แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 วัน 164 และครั้งล่าสุด ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยก ซินวีอูวีเตสใน ONE ลุมพินี 83 มาดูทางด้านเอกอร์ บิเกรฟ สูง 5 ฟุต 9 นิ้ว 176 เซนติเมตรเป็นชาวรัสเซีย อายุ 12 ปี มาดูสถิติการชก มีแค่ไฟต์เดียวไฟต์แรกของเขานะครับใน ONE ชนะ TKO ยก 1 กิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ ONE ลุมพินี 86 วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยในไฟต์นั้นนะครับเขาก็ได้ปล่อยหมัดฮุบขวาเข้าปลายคางกิ่งซางเล็ก ลงไปให้กรรมการนับ 10 นะครับท่านผู้ชม แต่กิ่งซางเล็กก็ลุกขึ้นมานะครับเร็วแต่ ว่าขายังแกว่งอยู่นะครับ ไม่พร้อมที่จะชกต่อกรรมการก็เลยให้กิ่งซางเล็กแพ้น็อกไปในยกแรกนี่เองนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติการชกของทั้งคู่ พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ ชก 6 ไฟต์นะครับล่าสุดก็ชนะ 4 แพ้ 2 นะครับ
ส่วนทางด้านของเอกอร์ บิเกรฟนะครับก็ชกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ใน ONE ยังไม่เห็นอาวุธอะไรที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่เห็นแต่หมัดนะครับถือว่าต่อยมาได้ดีนะครับสไตล์ นักมวยชาวรัสเซียนะครับสเต็ปเท้าที่ดีเหมือนกันนะครับ ถือว่าเขาออกรวดเร็วนะครับ
หัวข้อที่จะมาวิเคราะห์ในมวยคู่นี้นะครับก็มี 5 หัวข้อด้วยกันนะครับ 1. น้ำหนักหมัดศอก 2. ความอึดของคาง 3. ความอึดของหน้าท้องลำตัว 4. รูปร่างช่วงชก 5. จังหวะฝีมือในการออกอาวุธแก้เกมบนเวทีนะครับ มาดูหัวข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับก็ถือว่าทั้งคู่นะครับ ออกหมัดศอกได้ ดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะนักมวยชาวรัสเซียนะครับถือว่าสเต็ปการออกหมัดนั้นถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแทบทุกคนเลยนะครับที่มาชก น้ำหนักหมัดศอก ในหัวข้อนี้นะครับผมให้คะแนนเท่ากันนะครับ18คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูหัวข้อที่2นะครับความอึดของคาง นะครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ได้กล่าวไปในหลายคลิปนะครับว่าถ้าคางอ่อนคางเปราะคางบางคางกระจกนะครับ ก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับ ถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้นะครับจะออกหมัดออกศอกได้ไม่หนักมากนะครับมีโอกาส นับน็อกได้นะครับถ้า คางเปราะคางบางนะครับ ผมให้ทางพันพยัคฆ์นะครับ19คะแนนนะครับเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับให้ทาง เอกอ บีเคฟนะครับให้18คะแนนนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่เห็นนะครับ การชกที่หลากหลายของเอกอเลยนะครับ เขามาชกแค่ไฟเดียวนะครับก็ชนะน็อกไปนะครับในยกแรกเท่านั้นเองนะครับมาดูหัวข้อที่3นะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับพันพยัคฆ์ต่อยมวยไทยมาอย่างชุกโชนนะครับ ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวก็สำคัญมากๆนะครับถ้าอ่อนซ้อมกล้ามท้องไม่ดีนะครับ ซ้อมไม่ถึงนะครับ ถ้าโดนเข่าหนักๆหมัดหนักๆมีอ่อนมียุบได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมให้ทางพันพยัคฆ์นะครับเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับ19คะแนนนะครับให้ทางเอกอ บีเกรฟนะครับ18คะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่4รูปร่างช่วงชก ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับความสูงห่างกันแค่1เซนติเมตรนะครับ เอกอนะครับสูง176เซนติเมตรนะครับส่วนทางด้านพันพยัคฆ์สูง175เซนติเมตรนะครับ สูง กว่ากันแค่1เซนนะครับผมให้คะแนนเท่ากันนะครับ18คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่5จังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับถือว่าพันพยัคฆ์นั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอยู่แล้วนะครับต่อยมวยมาอย่างโชคโชนนะครับ มีลูกถีบมีแข้งที่อันตรายนะครับหมายกั้นคอได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเข่าในด้วยนะครับ ถือว่าจังหวะฝีมือดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมให้ทางพันพยัคฆ์19คะแนนนะครับ ให้ทางเอกอบีเกรฟ17คะแนนนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้ง5หัวข้อแล้วนะครับท่านผู้ชม พันพยัคฆ์ได้ไป93คะแนนนะครับ ส่วนทางเอกอบีเกรฟนะครับได้89คะแนนนะครับถือว่าห่างกัน4คะแนนนะครับถือว่าขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับค่อนข้างขาดนะครับ เมื่อรวมคะแนนแล้วนะครับห่างกัน4คะแนนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็ช่วยแชร์ความเห็นเข้ามานะครับอาจจะมีความเห็นแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับมวยคู่นี้นะครับ พันธ์พยัคฆ์ก็ถือว่าเป็นยอดมวยนะครับ ทางด้านเอกอร์ บิเกรฟก็ถือว่ายังหนุ่มยังแน่นนักสดกว่านะครับท่านผู้ชม ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับช่วยแชร์ความเห็นเข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะครับ ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ